ฝากเชิญชวนกิจกรรมนี้
ครับผมก็ ถ้าใครที่อยู่ <chuckles> อะไรเชิญชวนวันเดียวจบเหรอ
เออแค่เออ
ใช่ใช่ก็โอกาสหน้าแล้วกัน
ครับไว้โอกาสหน้านะครับผมก็ถ้าได้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็
โอกาสหน้า
ฝากทุกคนมาร่วมสนุกกันนะฮะร่วมมาทำบุญกันครับผม
อ่ะโอเคถามหน่อยช่วงนี้รับงานอีเวนต์ถี่มากทีเรียนพี่อาร์ปวดหัวแล้ว
ครับผม <chuckles> ก็ละครก็ทยอยปิดไปแล้วครับผมก็เลยได้มีเวลาว่างมากขึ้นครับ
<laughs> เป็นไงฮะ ทำไมรับงานติดกันขนาดนี้เคน
อ๋อมีก็ดีแล้วครับ <chuckles>
อืม <laughs> เราได้ดูคิวงานขนาดไหนว่าทำไมถึงรับติดกันเลย3-4
เอ่อ
วัน
ก็มีช่วงว่างก็เลยพอจะรับได้ครับก็รับขอบคุณมากครับ
อืม
เป็นอาทิตย์นี้เกือบทุกวันเลยครับ
ครับอย่าเพิ่งเบื่อผมนะ <chuckles> มีครับ ครับ
วันอาทิตย์ก็มี
วันพุธด้วยครับ
แต่ว่าหลายคนบอกเคนหล่อขึ้น
ครับ โอ้ขอบคุณครับผมอาจจะผอมลง
อืม
นิดหน่อย
นี่คือ
ก็ส่วนใหญ่จะอยู่ต่างจังหวัดครับก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน
อืม อืม
เป็นคิวต่างจังหวัดเสีย 100%เลยดีกว่านาคีก็ต่างจังหวัด
เพราะว่าตอนนี้ก็คือเบรกงานละครแล้ว
ปิดนาคีไปแล้วครับตอนนี้ก็เหลือถ่ายแค่ซีรีส์ครับกามเทพออนไลน์
ว่าด้วยเรื่องซีรีส์เห็นแบบ งุ้งงิ้งกับน้ำตาลหนักมาก
อาใช่ในเรื่องก็จะเป็นจริงๆเป็นคู่กัดกันในเรื่องนะครับก็ค่อนข้างที่จะต้องแบบ ปะทะกันทุกๆซีนก็เลยได้เจอกันแต่สนุกครับ
มันมีจังหวะที่แบบน้ำตาลเขามีข่าวว่าห่างพี่ไผ่อะไรเงี้ยเหมือนเดิม
น่ารักดี ครับ อ๋ออันนี้ผมไม่เกี่ยวนะ <chuckles> ผมเป็นเพื่อนกันครับทำงานทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ได้คุย
กระแส
ครับ
เรื่องข่าว
เออไม่ได้คุยเลยครับผม
กระแสข่าวคู่กับน้ำตาลยังมีมาเรื่อยๆนะฮะ
ครับ ก็ดีครับที่ทุกคนแบบชอบที่ผมเล่นคู่กับน้ำตาลอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นความสนิทที่
อืม อืม
เฮฮาแล้วก็ผมว่าเรา เล่นกันง่ายอะมันสนิทกันแบบรู้จักกันมานานแล้วอะไรงี้ก็เลยเล่นง่ายครับ
ช่วงนี้หัวใจเป็นไงฮะเคนเงียบๆหายๆไป
ก็ยังโสดเหมือนเดิมครับ
อืมปกติเคนนี่จะแบบว่าจะมีข่าวเรื่องของผู้หญิงตลอดเลยพอโผล่มานี่เดี๋ยวจะมีข่าวตามมาอีกไหมฮะ
โอ้โฮ ไม่มีนาน ไม่มีนานแล้วนะ
หรือจะเป็น new เคนแล้วฮะแต่ว่าจะไม่มีข่าวเกี่ยวกับสาวๆแล้ว
ก็ยังไม่มีครับถ้ามีก็คงจะเป็นคนที่คุยด้วยอะไร
อืมปกติผู้ใหญ่เตือนบ้างไหมครับก่อนหน้านี้แบบที่มีข่าวแรงๆเรื่องผู้หญิงอะไรเงี้ย
ไม่นะครับ อ๋อจริงๆก็มันก็หายไปนานมากแล้วนะ 2ปีแล้วอะก็
อา อา
ผมว่า ตอนนี้ก็เหมือนก็โตขึ้นนะครับก็โตขึ้น
อา
ก็ทำงานมากขึ้นได้แบบ ได้รับบทบาทอะไรที่มันสนุกแล้วก็ท้าทายมากขึ้นแล้วเราก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ตามวัยครับตามวัย
เหมือนช่วงนี้เคน
ดีแล้วครับทำงานเยอะจะได้ไม่เหงาครับ
ไม่เคนระมัดระวังตัวในการระมัดระวังในการวางตัวในการออกงาน
ก็จริงๆก็ปกติครับเหมือนเดิมแต่แค่
อืม
เราก็ยังไม่ได้คุยกับใครแบบจริงๆจังๆหรือว่าแบบจะไม่ค่อยมีเวลาดีกว่าไม่มีเวลาคุยเลยดีกว่า
อืม อืม มี
ก็อยากมีนะฮะอยากมีแต่เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวก็มีเองแหละไม่เป็นไร ก็โสดอยู่ครับ
มีใครคุยเล่นๆอยู่บ้างไหมฮะเคนครับ
ไม่มีนะ
งาน
ฮะ
จะสบาย
ปล่อยนางไปไหม พอแล้วปะ
อ่า
ครับผมขอบคุณครับ
เอาโอเค นึกว่าพี่เจจะถามอะไร